มาแล้วครับสิบแปดล้อรถพ่วงของเราครับ วันนี้จะลากพ่วงลงบ่อครับครั้งแรกเลยนะครับ มาครับ ตั้งแต่ มีพ่วงมาก็ไม่เคยลาก ไม่เคยลากดินลงบ่อแล้วนะครับลากพ่วงลงบ่อแล้วนะครับ ลากขึ้นบ่อสิพูดผิดพูดไหมครับ ผมนะครับ คนเล่นครับไม่ได้ขับนานนะครับ ถอยยากเลยครับงานนี้ เป็นพ่วงเอวอ่อนครับก็จะถอยยากนะครับ เดี๋ยวใส่แม่มันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมานับตักด้วยกันนะครับว่าเขาใส่กี่ตักกันนะครับ ช่วงเต็มอุ้มนะครับ หกล้อจอดก่อนนะครับเนื่องจากงานวิ่งใกล้ๆครับ อยากใส่พ่วงไปครับครั้งหนึ่งให้มันคุ้มนะครับ กี่ตักคำกี้โอ้ผมก็ลืมนับเหมือนกันครับ เดี๋ยวมานับลูกพ่วงกันครับ อ้อ หนึ่งตักแล้วครับ สองตักครับ ตักที่สามครับ ตักที่สี่ครับ ตักที่ห้าครับ หกตักลังดีครับ มาดูกันครับลากขึ้นไปหรือเปล่าครับ งานนี้ลำโพงจะหักจะพังหรือเปล่าครับ ยกล้อขึ้นบอแล้วครับงานนี้ สบายสบายครับบอไม่ชันมากครับ สำหรับเจ้าพระเอกเมืองซีของเราครับ เดี๋ยวจะมาดูการถอยเทของเขาครับจะลำบากแค่ไหนครับ มาดูกันว่าจะยากจะง่ายแค่ไหนครับ สุดกำลังครับเรียบร้อยครับ ไปหน้าไม้กันครับ ไปหน้าก่อนครับ งานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ถอยลำบากครับ เพราะว่าดินเขาหนักไปถอยลูกพ่วงมันไม่ใช่ลูกพ่วงแบบล็อกได้ครับ ตั้งลำมาใหม่ครับ ไม่ง่ายอย่างอย่างที่คิดเลยนะครับ งานนี้ ผมว่าแคปรถแท้ออกก่อนครับ เห็นแล้วเหนื่อยแทนครับลำบากครับงานนี้ครับ เดี๋ยวแคปรถแท้ออกก่อนนะครับ ไม่ง่ายครับเอารถพ่วงมาวิ่งงานเหมาแบบนี้ครับ ตั้งลำใหม่ครับ ตั้งลำใหม่กันครับ งานนี้มีหัวร้อนครับ ถอยยากครับ ตายตายครับถอยเทยากแบบนี้ครับ ไมโครรอนานแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดครับงานนี้ ส่งถึงที่ครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ดินเปียกครับ ดินลงยากครับ เรียบร้อยครับ งานนี้ลำบากเลยครับ เดี๋ยวต้องถอดลูกออกก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เทที่แม่เขาครับ เทง่ายนะครับแม่เขา ลูกพ่วงนะครับ เทยาก เรียบร้อยครับ มาดูครับ มาเอากันอีกสักเที่ยวหนึ่งครับ คนขับยังไม่เข็ดครับ อยากได้อีกเที่ยวหนึ่งครับ เราก็จัดให้เลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวคราวนี้เราจะลดตักลงนะครับ เอาสักสี่ตักพอครับ เมื่อกี้ใส่ไปหกตักครับ ถอยยากเลยนะครับ ก็ถือว่าบอยังไม่ชันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะพาเขาลงบ่อลึกๆเลยนะครับ คันนี้ยังไม่เคยลงบ่อลึกๆให้ดูนะครับ สี่ตักพอครับ งานนี้เจ้าตัวใหญ่ครับ เจ้าน้องใหม่ครับ เอาคนเดียวแล้วนะครับ คันเล็กไม่ได้เอามานะครับ ตอนนี้ปุงกีก็น่าจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เอาครับ ขึ้นบอครับ สบายมากครับ บอไม่ชันเท่าไหร่ครับ มานะครับ มาดูว่าเขาจะเลือกเทแบบไหนครับ คราวนี้น้ำหนักเบาลงครับ ใส่สี่ตักนะครับ มาครับ รอบนี้เขาจะถอยได้เร็วไหมครับ เมื่อกี้ให้ คนขับแมคโครเข้ามาถอยให้ครับ เดี๋ยวรถไถเปิดทางให้ก่อนนะครับ มันเหนื่อยเกินครับ ถอยลำบากถอยยากครับ มาดูครับงานนี้ โอ้ครับถอยง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับ พอแล้วครับจมแล้วก็เทเลยครับ สงสารรถครับถอยหลายรอบแล้ว เรียบร้อยครับงานนี้ ถือว่าง่ายกว่าเดิมครับใส่ดินน้อยลงก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดลูกออกก่อนครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ก็ถือว่ายากหน่อยนะครับถ้าเอารถพ่วงวิ่งรถงานเหมาใกล้ๆแบบนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ช่องช่างติ๊กมาเดียวด้วยนะครับ อย่าลืมตามต่อคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ